คุณผู้ชมครับ เดินเข้าใกล้กับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ แต่หยุดแล้วนะฮะ เป็นการฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุม เข้าไปข้างในนะครับ เป็นน้ำสีฟ้านะครับผมเป็นน้ำสีฟ้า ฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับ เป็นน้ำสีฟ้านะครับ
พอเปลี่ยนเป็นน้ำสีน้ำเงินหลายคนตกอกตกใจ เราไม่เคยเห็นนะ เราไม่เคยเห็นน้ำสีน้ำเงินแบบนี้มาก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม มันเป็นน้ำผสมอะไรสักอย่างแน่ๆล่ะ มันไม่ใช่น้ำเปล่าที่เราใช้อาบน้ำกันทุกวันแน่นอน เพราะว่าบางคนอย่างเช่นผู้สื่อข่าวที่เขามีการไลฟ์อยู่บริเวณแถวหน้า แถวหน้าที่ติดกับเจ้าหน้าที่แล้วด้านหลังเป็นผู้ชุมนุมเนี่ย ต่างคนต่างก็บอกว่าน้ำเนี้ยมันแสบตา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง DOCTEI Channel นะครับ Doc ที่สะกดว่า ดี โอ ซี นะครับ ไม่ใช่ ดี โอ จี เพราะว่าเป็นหมอนะครับ ไม่ได้เป็นหมาแต่อย่างใดนะ ผมชื่อหมอเต้ยนะครับ นายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่าง เป็นศัลยแพทย์หรือว่าหมอผ่าตัดครับ ช่องของเรานะครับก็จะรวบรวมนำเอาสาระความรู้ที่เกี่ยวกับทางการแพทย์และก็สุขภาพมาเล่าสู่กันฟังในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ย่อยสลายไดเจสมาแล้วให้เราจำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ก่อนเลย โอเคนะครับ วันนี้เรื่องแรกที่เราเลือกมาที่เล่าสู่กันฟังใน อี พี หนึ่งของเรานะครับ ก็จะขอเท้าความไปถึงประเด็นที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในข่าวณปัจจุบันนี้ที่เป็นเรื่องของการใช้รถฉีดน้ำฉีดน้ำผสมสารต่างๆใส่หมู่ผู้ชุมนุมนะครับ แต่ขอออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้มาพูดเรื่องของการเมืองแต่อย่างใดนะครับ แต่ต้องการจะมาให้ความรู้ว่าสารเคมีที่เขาพูดกันในข่าวอะครับว่ามีการผสมแก๊สน้ำตาบ้าง มีการผสมสีบ้างที่ ฉีดใส่ผู้ชุมนุมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ต้องกังวลไหมถ้าโดนแล้วจะต้องทำตัวยังไงนะครับ ถ้าใครอ่านข่าวก็จะเห็นว่าเขาใช้รถฉีดน้ำที่มันเป็นน้ำสีน้ำเงิน แล้วก็มีการพูดถึงสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Methylene Blue นะครับ ทีนี้ใครที่ไม่เคยได้ยินก็ต้องตกใจนะว่า Methylene Blue คืออะไร ถ้าเราบังเอิญบังเอิญโดนลูกหลงขึ้นมาเนี่ยเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า เราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับ อย่าไปฟังกันเลย Methylene Blue นะครับเป็นสารเคมีที่ใช้อยู่แล้วในวงการแพทย์นะครับ เป็นสารที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยอยู่แล้ว ถ้าใช้ในโดสที่ปลอดภัยไม่ overdose มีที่ใช้ยังไงบ้าง มันเป็นสีย้อมชนิดหนึ่งนะครับ อย่างผมเป็นหมอผ่าตัดเองก็จะใช้สีตัวนี้ในการวาดเขียนไปบน ผิวหนังของคนไข้ก่อนที่เราจะมีการลงมีดผ่าตัดเนี่ยฟังแล้วหวาดเสียวนิดหนึ่งเนาะนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีที่ใช้ในการ ในกรณีที่สมมติมีการตัดต่อลำไส้แล้วเราต้องการตรวจสอบดูว่าบริเวณนั้นน่ะที่เราตัดต่อไปเนี่ยมันมีรอยรั่วมีรูรั่วอะไรหรือเปล่า เราก็ใช้เจ้าสีตัวนี้เป็นจุดเป็นสารที่ใช้ identify ได้ ถ้ามันมีสีน้ำเงินตัวนี้ซึมออกมาจากรอยผ่าตัดที่เราทำเนี่ยเราก็ได้แก้ไขได้นะครับ ต่อมาก็ยังใช้เป็น สารย้อมสีในเรื่องของการตรวจสอบพวกมะเร็งที่มันมีการลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองได้นะครับ อย่างอื่นๆก็จะมีใช้ในการรักษาภาวะผิดปกติของโรคเลือดนะครับ ที่เรียกว่า methemoglobinemia อันนี้ไม่ต้องตกใจรับฟังไว้คร่าวๆเฉยๆนะครับ เป็นความรู้เนาะแล้วก็สามารถใช้รักษาพิษของสารที่เรียกว่าไซยาไนด์ได้ด้วยนะครับ เมื่อก่อนเราก็ยังใช้สารตัวนี้ในการรักษาโรคระบบทางเดินปัสสาวะอักเสบอีกด้วย แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ มันมี side effect หรือว่าผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะครับ เจ้า methylene blue เนี่ย สารเคมีทุกอย่างในโลกนี้นะครับ ต่อให้มันเป็นสารที่ปลอดภัยมีการใช้ทางการแพทย์ แต่เมื่อมีการใช้เกินขอบเขต หรือเรียกว่า overdose เนี่ย มันก็จะต้องมี side effect หรือผลข้างเคียงเสมออยู่แล้วนะครับ เจ้าตัว methylene blue เนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงแบ่งออกมาได้ประมาณ หก ระบบนะครับ ระบบแรกที่จะขอพูดถึงก็คือระบบหัวใจและหลอดเลือด เมื่อได้รับสารตัวนี้มากเกินไป ก็จะทำให้มีอาการของความดันโลหิตสูง แล้วก็มีเรื่องของการเจ็บแน่นหน้าอกได้นะครับ ระบบที่สองก็คือระบบสมองและระบบประสาทก็อาจจะทำให้มีการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะ dizziness อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระบบที่สามก็คือระบบผิวหนังนะครับ เนื่องจากมันเป็นสีย้อมเนาะ ถ้าโดนผิวหนังเราปุ๊บ มันก็เกิดการย้อมติดเลย เป็นตัวเป็นผิวหนังสีน้ำเงิน เป็นมนุษย์สเมิร์ฟไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ และถ้ามีการฉีดโดยการใช้เข็มฉีดยา ฉีดสารตัวนี้เข้าไปใต้ผิวหนัง แล้วเกิดการรั่วซึม โดยที่มันไม่ได้เข้าไปในเส้นเลือด แต่ว่ามันปนเปื้อนอยู่ที่ผิวหนังบริเวณเนื้อที่ฉีดเข้าไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดการเน่าตายหรือ necrosis ของผิวหนังข้างเคียงได้นะครับ ระบบที่สี่ก็คือระบบทางเดินอาหารนะครับ ก็ถ้าเผลอกินเข้าไปก็อาจจะทำให้มีคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง และอย่างที่เราทราบกันว่ามันเป็นสีย้อม มันก็สามารถไปย้อมสิ่งต่างๆที่อยู่ในลำไส้ของเราได้ รวมแม้กระทั่งอุจจาระได้ เพราะฉะนั้นอื้อๆออกมาก็อาจจะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ ระบบที่เท่าไหร่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระบบที่ห้าคือระบบทางเดินปัสสาวะ อันนี้เนื่องจากว่าเป็นสารที่สามารถดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดและขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะได้ เพราะฉะนั้นฉี่หรือปัสสาวะของเรา มันก็จะออกมาเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าได้ ไม่ต้องตกใจเนาะ บางคนก็อาจจะมีอาการระคายเคืองในกระเพาะปัสสาวะได้นะครับ ระบบสุดท้ายก็คือระบบโลหิตวิทยานะครับ เนื่องจากว่าบางคนที่มีโรคประจำตัวหรือ underlying disease เป็น จี ซิก พี ดี deficiency ก็คือภาวะที่ร่างกายขาดเอนไซม์ที่เรียกว่า จี ซิก พี ดี นะครับ เมื่อได้สัมผัสกับ methylene blue เข้าไปในร่างกาย ก็จะ induce ให้เกิดภาวะ hemolytic anemia ก็คือเม็ดเลือดแดงเกิดการแตกขึ้นมา และทำให้มีภาวะซีดได้ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนโดนแล้วจะเกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกสลายบึ้มบึ้มบึ้มอะไรนะครับ แต่เฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวที่เรียกว่า จี ซิก พี ดี enzyme deficiency นะครับ เพราะฉะนั้นใครมีโรคประจำตัวนี้ก็พึงระวังตัวไว้ด้วยนะครับ ทีนี้วิธีป้องกันล่ะ เราจะทำยังไง เผื่อต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ รู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวจะโดนลูกหลงนะครับ วิธีป้องกันก็เหมือนการป้องกันสารเคมีอื่นๆโดยปกติเลยนะครับ เนื่องจากมันสามารถเข้ามาสู่ร่างกายเราได้หมดเลย ไม่ว่าทางผิวหนังทางลูกตาทางปากทางจมูกหายใจเข้าไปได้หมด เพราะฉะนั้นการป้องกันนะครับอยู่ที่การแต่งกายเลยนะครับ หนึ่ง ใส่แว่นกันน้ำอาจจะเป็นแว่น goggle หรือว่าแว่นตาว่ายน้ำไปเลยนะครับ อย่างที่สองสวมถุงมือ สวมรองเท้า ใส่แมสปิดจมูกปิดปากไว้ บางคนก็ใส่เป็นเสื้อกันฝนหรือกางร่มนะครับ อย่างที่เราเห็นในข่าวนะครับ ที่เขาใช้ร่มสู้กับโล่ เอ้ยไม่ใช่ ใช้ร่มเพื่อกันน้ำที่ฉีดเข้ามานะครับ เพื่อให้มันโดนร่างกายเราน้อยที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าบังเอิญว่าโดนไปแล้วล่ะ จะทำยังไง มีอันตรายยังไงไหม เราจะปฐมพยาบาล first aid ยังไงดีนะครับ ก็แบ่งไปตามระบบเลยครับ หนึ่ง ถ้ามีการเผลอสูดเข้าไป มีอาการแสบจมูก มีการเอ่อแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ต้องรีบย้ายตัวเองหรือเอาเพื่อนเอาผู้ป่วยออกมาจากที่เกิดเหตุก่อนเลย มาสู่ที่โล่งแจ้งนะครับ เพื่อที่จะสามารถได้รับอากาศบริสุทธิ์แล้วก็หายใจเอาออกซิเจนเข้าไปบำบัดนะครับ อย่างที่สอง ถ้ามันเข้าตาล่ะทำยังไง ก็สามารถล้างด้วยน้ำสะอาดได้ ถ้าหากใครสวมคอนแทคเลนส์อยู่ ก็ให้ถอดเลนส์ออกก่อน แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดตามนะครับ อย่างที่สาม ถ้ามันโดนตามเนื้อตัวเราโดนตามเสื้อผ้าล่ะครับ ก็ต้องรีบถอดเอาเสื้อผ้าที่เปื้อนปนเปื้อนเหล่านั้นออก แล้วก็ล้างผิวหนังชำระล้างร่างกายด้วยน้ำสะอาด อย่างสุดท้ายถ้าเผลอรับประทานเข้าไปมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้อง ตามตำราบอกว่าให้รีบดื่มน้ำสะอาดตามเข้าไปอีกสองแก้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็ค confirm ว่ามีอะไรที่รุนแรงมากกว่านั้นหรือไม่นะครับ สุดท้ายนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับสาร Methylene Blue แล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นสารที่น่ากลัวแต่อย่างใด แต่ถ้าบังเอิญเราได้รับเข้าไปในร่างกายมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยได้นะครับ เราก็รับทราบเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็การปฐมพยาบาล First Aid แล้วนะครับ หวังว่าทุกๆคนนะครับจะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและก็คนข้างเคียงของเราให้เป็นอย่างดีนะครับ หวังว่าคนไทยทุกคนจะปลอดภัยนะครับ ในสถานการณ์นี้สวัสดีครับ